แต่เราโชคดีที่เราถึงมาเก๊าสักที
ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวมาเก๊า เมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์จากการผสมผสานวัฒนธรรมอย่างลงตัว ไปชิมทาร์ตไข่ ขนมที่เป็นสัญลักษณ์ของมาเก๊าในร้านต้นกำเนิดแห่งโคโลอาน
เหมือนในซีรีส์เลยอ่ะ
เฮ้ยแสงสวยแล้วว่ะ
พาไปจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกพร้อมมาเก๊าทาวเวอร์ เช็คลิสต์แลนด์มาร์คประตูโบสถ์เซนต์ปอลที่ต้องมาให้ถึง
ใครไม่ลุยไม่รู้เราลุย
teamLab มาเก๊าพร้อมนิทรรศการพิเศษที่ทำให้เราต้องร้องว้าว
เนี่ยเดินไม่กี่ก้าวจะถึงบิ๊กเบนแล้วนะ
ไปเที่ยวที่เดียวเหมือนเที่ยวยุโรป 3 ประเทศ ทั้งปารีส ลอนดอน และเวนิส แสงสีแห่งย่านโคไทยที่ไม่เคยหลับไหล มาเที่ยวด้วยกันนะคะ กับพวกเรา gigajay
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือซากประตูโบสถ์เซนต์ปอล ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นที่นี่ทุกคนจะต้องร้องว่า อ๋อ มาเก๊านะคะ เพราะว่าอันนี้คือสัญลักษณ์ที่แบบว่าเป็นแลนด์มาร์คของมาเก๊าเลย ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วมาไม่ถึงนี่เขาเรียกว่ามาไม่ถึงมาเก๊าเลยนะคะ ซึ่งโบสถ์แห่งนี้นะคะเขาสร้างมาตั้งแต่เมื่อแบบ 400 ปีก่อนแล้ว ในสมัยนั้นนะคะ ถือว่าเป็นโบสถ์คาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียเลย ดูดิ อลังการมากอ่ะ นี่เห็นไหมมีชื่ออยู่ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
มาแตเดอีเป็นชื่อเก่าเขาอ่ะ
คริสตจักรมาแตเดอี เคยผ่านความเสียหายทั้งไฟไหม้และพายุไต้ฝุ่น ทำให้เหลือเพียงผนังด้านหน้านี้เท่านั้น ซึ่งเราจะได้เห็นการผสมผสานวัฒนธรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาคริสต์อย่างรูปปั้นพระเยซู พระแม่มารี และเรื่องเล่าจากตำนานจีนอย่างเรือสำเภาและมังกร
เข้าไม่ได้
ต้องรอ9 โมงอะเขาเปิด9 โมง
เดินต่อมาไม่ไกลจะมาถึงเซเนโดสแควร์ ศูนย์กลางทางประวัติศาสตร์ที่ปัจจุบันกลายเป็นย่านท่องเที่ยวและแหล่งช้อปปิ้งที่ใหญ่ที่สุดในมาเก๊า เราแวะกินบะหมี่ร้านดังจากกวางตุ้งที่ร้านหว่องชีเค ก่อนจะเดินทางไปเที่ยวมาเก๊ากันต่อนะคะ
ดูสีสันดิ
บ้านเมืองเขาสวยนะ
เป็นตึกสไตล์ colonial ถัดมาจากซากประตูโบสถ์เซนต์พอลนะคะ อันนี้เรามาต่อกันที่โบสถ์ค่ะ ชื่อว่าเซนต์ลาซารัส โซนนี้ค่ะ เขาจะมีเหมือนกับอาคารแบบสไตล์ colonial อ่ะ อยู่หลายอันเลย แล้วก็มีสีสันแบบว่าเยอะแยะเลย ซึ่งที่มาเก๊านะคะ ด้วยความที่เขาเคยเป็นเมืองขึ้นของโปรตุเกสมามากกว่า 400 ปี มันก็เลยจะมีอาคารแบบเนี้ยอยู่ตามที่ต่างๆ ก็คือสามารถมาเดินเที่ยวในมาเก๊าได้เลย
ไม่น่าเชื่อว่านี่คือมาเก๊า
<laughs> ทำไมดูยุโรปใช่ปะ
<laughs>
แล้ววันนี้นะคะเราก็มากับ ไมค์ sony ecm m1 นะคะ เป็นไมค์ shotgun ตัวท็อปรุ่นใหม่จากทางโซนี่ซึ่งบอกเลยว่าขนาดเล็กกระทัดรัด แล้วก็น้ำหนักเบามากๆ เราสามารถพกมาเที่ยวด้วยได้เลย นี่แล้ววันนี้ เราก็พกมาใช้กันในทริปนี้เลยนะคะ ซึ่งปกติแล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ใช้กล้องโซนี่อยู่แล้ว ทุกคนก็จะรู้ว่าคุณภาพเรื่องภาพของกล้องโซนี่ค่ะเขาคุณภาพดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดได้จับคู่กับไมค์โซนี่จะคุณภาพดีขนาดไหน วันนี้นะคะเราจับคู่ไมค์นะคะไมค์ sony ecm m1 นะคะ คู่กับกล้อง Sony Alpha 7C Mark II ซึ่งเป็นคู่ที่แบบว่าลงตัวมากๆ เราไม่จำเป็นต้องพกสายมาเสียบให้ยุ่งยากอีกต่อไป แล้วก็ไม่ต้องชาร์จแบตด้วยนะคะ เขาสามารถเชื่อมต่อได้กับช่อง MI Shoe ได้เลย ซึ่งสามารถปรับรูปแบบทิศทางการรับเสียงได้มากถึง 8 แบบให้เราได้ไปเลือกใช้กับสถานการณ์และก็สถานที่กัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมต้องโซนี่ลุย
เรานั่งรถบัสไปยังหมู่บ้านไทปา หมู่บ้านที่เต็มไปด้วยสีสันจากภาพวาด street art และร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆ
แล้วเราก็มาต่อกันที่โซนที่ 2 ของมาเก๊าแล้วนะคะ โซนนี้นะคะเขาจะชื่อว่าไทปา คือมาเก๊าเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 4 โซน โซนที่เราไปมาตอนเช้าที่มีซากประตูโบสถ์เซนต์ปอลค่ะ โซนนั้นจะเป็นส่วนของคาบสมุทรมาเก๊า ก็คือจะเป็นส่วนที่อยู่ติดกับแผ่นดิน ส่วนอีก 3 โซนที่เหลือนะคะ ไทปา โคโลอา แล้วก็โคไท จะเป็นโซนที่อยู่บนเกาะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามานั่งเติมพลังกันอยู่ที่ Starbucks ในโซนไทปาเนี่ยแหละ เดี๋ยวพอเราเติมพลังเสร็จแล้วเราก็จะออกไปเดินเล่นข้างนอก ข้างนอกก็จะเป็นหมู่บ้านไทปานะคะ จะมีเหมือนกับบ้านสีๆแล้วก็มีพวก street art ให้เราไปเดินเล่นถ่ายรูปได้ โอเค เดี๋ยวเราเติมพลังแล้ว ก็ไปลุยกันต่อ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปไทปาเฮาส์กันนะคะ จะเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านไทปาจะมีทั้งหมด 5 หลัง อันนี้จะเป็นโซนหมู่บ้าน โซนหมู่บ้านก็คือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเขาจะมี street art หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกำแพงก็มีพื้นก็มีตู้ไฟอะไรเงี้ยคือ paint ไว้หมด
พิพิธภัณฑ์บ้านไทปา จัดแสดงบ้านโบราณ 5 หลัง ซึ่งในอดีตบ้านเหล่านี้เคยหันหน้าเข้าสู่ท้องทะเลนะคะ แต่ว่าหลังจากที่มีการถมดินเพื่อเชื่อมเกาะไทปากับโคโลอาน ทำให้เหลือแต่สระน้ำที่มองเห็นวิวฝั่งโคไทนี้เท่านั้น
มาถึงหลังที่ 3 แล้วนะคะ ทุกคนสำหรับกลุ่มบ้านไทปาเฮาส์เนี่ยเขาก็จะมีบ้านแบบนี้ค่ะ 5 หลังสร้างเป็นสไตล์ colonial โปรตุเกสทั้งหมดเลย แต่หลังด้านในอะค่ะเขาก็จะจัดแสดงไม่เหมือนกัน อย่างหลังแรกอะเขาก็จะเหมือนกับจัดเป็นจำลองบ้านของชาวโปรตุเกสที่เคยมาอาศัยอยู่ในมาเก๊านะคะ สมัยช่วงศตวรรษที่ 19 แล้วก็หลังที่ 2 ที่ผ่านไปนะข้างในเขาก็เหมือนกับเป็นแกลเลอรี่ภาพวาดประติมากรรมศิลปะอะไรอย่างนี้ อันนั้นน่าจะเป็นเหมือนกับหมุนเวียนว่าดูเหมือนเขาแบบมีตั้งป้ายบอกว่าช่วงนี้จัดอะไรนะคะ แล้วก็หลังที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นร้านขายของที่ระลึก แต่ละหลังเขาจะมีชื่อเป็นของตัวเองด้วยนะทุกคนคือแบบตั้งชื่อไว้เลย ไปเข้าไปช้อปปิ้งกัน น่ารักอ่ะ น่ารัก 200% ไปเลย ทุกคนไทปาเฮาจะมีทั้งหมด 5 หลังใช่ปะบ้านหลังที่ 3 บอกเลยว่าข้างในเขาเป็นร้านขายของที่ระลึกซึ่งเป็นธีมแบบโปรตุเกสอะค่ะ แล้วก็จะมีพวกเป็นเหมือนกับแกลเลอรี่ and ร้านหนังสือ ดูดิ เป็นของน่ารักน่ารักเยอะมาก นี่คือได้มาแล้ว 3 อย่าง มีถุงเท้าใส่นอนของคุณพี่เจนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ที่น่ารักมากๆ แล้วกิ๊กก็ไม่รู้ว่ากิ๊กจะซื้อไปทำอะไรแต่กิ๊กก็ซื้อ น่ารักโคตร โคตรมาเก๊าอะ โปสการ์ดทาร์ตไข่อะ ยังไม่ได้กินเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ต้นกำเนิดมันเลยนะคะ เย่เสียตังค์แล้วค่ะทุกคน <laughs> สบายใจแล้วเราไปต่อกันที่ต่อไปได้เลย ที่ต่อไปนะคะ เราจะไปกันที่มาเก๊าไซแอนซ์เซ็นเตอร์นะคะ จะเป็นที่ที่เราจะได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกดินพร้อมกับทะเลนะคะ ไป เฮ้ยแสงสวยแล้วว่ะ
เห็นมาเก๊าทาวเวอร์ด้วยกี้
เนี่ยนั่งตรงนี้ได้ดูวิวมาเก๊าทาวเวอร์เลย มาเก๊าทาวเวอร์เวอร์ชันพระอาทิตย์ตกดินโรแมนติกเวอร์
นั่งไม่เห็นนะหันหลัง
หันหลัง <laughs> นี่ดูข้างหน้าก่อน
อ่ะอย่างงี้กี้ก็ walk ได้เลย
นี่นะคะ ข้างหน้านี้นะคะ เราอยู่กันที่มาเก๊าไซแอนซ์เซ็นเตอร์นะคะ เป็นคล้ายกับพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ ข้างในก็จะมีเหมือนกับจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้สำหรับพวกแบบเยาวชนน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าไปได้ แต่ว่าด้านนอกบอกเลยว่าบรรยากาศตอนเย็นชิลมาก ลมดีมาก เป็นบรรยากาศริมทะเลที่แบบ สวยงาม
พี่ก็ดีมากเลยอ่ะสะดวกมากเลยในการแบบถ่าย
แล้วถ้าเกิดอย่างนี้ต้องใช้โหมดอะไรอะ
อย่างเงี้ยเหรอใช้ Super Directional แบบ LR แบบหน้าหลัง
ได้ยินเสียงสองคนเลย
ใช่ ดีปะ
สำหรับไมค์ Sony ECM M1 จะมีโหมด Super Directional Front Rear ซึ่งเหมาะกับการบันทึกเสียงพูดคุยระหว่างผู้พูดหน้ากล้องและหลังกล้องไปพร้อมกัน โดยเรายังสามารถปรับเป็นโหมด LR เพื่อเลือกแยก Channel การบันทึกเสียงสำหรับการนำไป mix เสียงในภายหลังครับ
เดี๋ยวเราจะมานั่งดูวิวนะคะ เดี๋ยวเราพระอาทิตย์ตกดินก่อน แล้วก็จะเป็นการจบหนึ่งวันไปแบบ
อย่างนี้พี่ในกล้องพี่เก่งมากเลยนะเนี่ย
ชิลๆ ใช่ใช่ถ้าเกิดในกล้องใหญ่อะใช่ พี่เอจะดูเก่งมาก แต่ในกล้องนี้จะดูชิลมาก
โอเค
แล้วเราก็นั่งดูพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลับขอบฟ้าไปพร้อมกับวิวมาเก๊าทาวเวอร์นะคะ
เดี๋ยวเราเดินไปที่เจ้าแม่กวนอิมนั้นกัน
จะไปจริงเหรอ
ทำไมอะ
ไกลอยู่นะ
มันดูเหมือนใกล้อะ
เมื่อแสงอาทิตย์หายไป แสงไฟจากตึกก็ค่อยๆเปิดขึ้นมาแทน เราเดินเลียบทะเลมาจนถึงรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่สร้างโดยโปรตุเกสเพื่อเป็นที่ระลึกในการคืนมาเก๊าให้กับประเทศจีน
เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับมาเก๊ารอบนี้นะคะ เราพักกันที่ W มาเก๊า Studio City ซึ่งบอกเลยว่าที่นี่วิวดีมากๆ อันนี้นะคะ ห้องที่กิ๊กจองมาเนี่ยชื่อว่าห้อง Wonderful Cotai View คือเราสามารถดูวิวหอไอเฟลที่ตอนนี้กำลังเปิดไฟได้จากห้องนอนเลย โรงแรมนี้นะคะเขาตกแต่งได้แบบดูมี detail มากๆอ่ะ เป็นธีมเหมือนกับฮอลลีวูด มีแบบว่าฟิล์มหนัง มีไฟ แล้วก็มีความวินเทจด้วย แต่ก็มีความหรูหรานะคะ คือกิ๊กไม่รู้ว่าโรงแรมที่มาเก๊ามันหรูหราหมดหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้เป็นการมามาเก๊าครั้งแรก แต่ว่าที่เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นโรงแรมเปิดใหม่ด้วย ก็คือเพิ่งเปิดปีนี้เลย มันก็คือใหม่ด้วย แล้ว location ก็คือโอเคมากๆนะคะ ในห้องน้ำก็คือมีความเป็นสตูดิโอ โดยเฉพาะสบู่ เป็นความประทับใจที่แบบ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาประทับใจกับสบู่ สบู่หอมมาก คือแค่ล้างมือก็รู้สึกอยากอาบน้ำเลยอะ ก็เดี๋ยวก่อนไปอาบน้ำเราจะต้องนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ของทุกคนก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เรายังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย คือเราสองคนเนี่ยมาเที่ยวมาเก๊าครั้งนี้เป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็เลยต้องดูแมป <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ไล่อ่าน ทุกคนเชื่อป่าวว่าความสุขในการทำ YouTube อย่างหนึ่งของเรานะคะ คือการนั่งอ่านคอมเมนต์ เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พวกเราสองคน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่บางครั้งทำให้รอคลิปใหม่นานนะคะ คือกิ๊กกับเจเนี่ยมีทีมงานกันแค่2คน <laughs> ก็คือกิ๊กกับพี่เจนะคะ เพราะงั้นบางทีมันก็เลยอาจจะทำนานหน่อยต้องขอบคุณทุกคนที่รอติดตามชมนะคะ แต่แอบบอกเลยว่า <laughs> ไม้สุดท้ายที่ช้าเนี่ยคือพี่เจนะคะ เป็นกระบวนการทำเสียงซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมมันนาน <laughs> ทำไมมันนานคะพี่เจ
หลังจากที่ผมโดนกล่าวหามาทุกคนวันนี้ผมอยากจะมาตั้งโต๊ะแถลงการณ์ตรงนี้นะครับ <laughs> ว่าจริงๆช่องเราอยากจะให้ความสำคัญทั้งภาพและเสียงเท่าๆกัน แต่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์กระบวนการ noise reduction นะครับ คือไอ้กระบวนการเนี้ยมันจะทำให้เสียงเรามันชัดขึ้น แล้วก็ไปลดเสียงรบกวนรอบข้างลงนะครับ เวลาเราไปเที่ยวที่ต่างๆเนี่ยมันมักจะมีเสียงที่เราไม่พึงประสงค์ เสียงพูดจากคนรอบข้าง เสียงแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเวลาเราถ่ายมาแล้วเนี่ยเราจะมาทำในกระบวนการ post production มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลย
แต่สำหรับใครที่ใช้ไมค์ Sony ECM M1 ไมค์ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชัน Low Cut Filter Noise Cut Filter Built in มาในตัวไมค์เลย คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบความสะดวกสบาย หรือว่าชอบความรวดเร็วนะครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่เนี่ย ผมก็เลือกใช้โหมด Super Directional นะครับ มันดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะขยับซ้ายขยับขวาได้นะครับ แตกต่างจากโหมด Ultra Directional ที่มันจะต้องแบบอยู่ center นะครับ ก็สำหรับวันนี้อยากจะแชร์ประมาณเท่านี้ แต่สำหรับใครที่อยากจะให้ผมแชร์เรื่องไหน เช่น เรื่องภาพหรือเรื่องเสียงตรงจุดไหน ยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำคลิปมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกทีนะครับสำหรับวันนี้ผมแก้ตัวเท่านี้และอยากจะไปนอนก่อนแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้เราเดินทางไปโคโลอาน โซนสุดชิลริมทะเล ต้นกำเนิดทาร์ตไข่
โห หมู่บ้านเขาน่ารักมากเลยอะ
อยู่ติดทะเลด้วยอะ
เหมือนในซีรีส์เลยอะ
เรื่องอะไรอะ
โฮมทาวน์จ้าช่าไง เคยดูไหมเนี่ย พี่เป็นหัวหน้าฮงนะวันนี้
<laughs> ส่วนไหนที่เป็นเนี่ย <laughs> ส่วนฉากใช่ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปนิดนึงเนี่ยก็จะถึงโบสถ์ที่เป็นแลนด์มาร์คของย่านโคโลอานด้วยนะคะ ชื่อว่าโบสถ์เซนต์ฟรานซิสซาเวีย
นี่ไง
สีเหลืองสดใส
โบสถ์แห่งนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์ นักบุญที่มีบทบาทอย่างมากในการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในเอเชีย และเชื่อกันว่าเป็นนักบุญคนแรกที่นำศาสนาคริสต์เข้าไปยังประเทศญี่ปุ่น ด้านหน้าจะมีอนุสรณ์สถานแห่งชัยชนะ จากการต่อสู้เพื่อขับไล่โจรสลัดในปี 1910 แล้วโซนโคโลอานก็มี street art สวยๆ ให้เราถ่ายรูปเยอะไม่แพ้ไทปาเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายคาเฟ่ ย่านนี้บอกเลยว่ามีร้านกาแฟร้านขนมต่างๆ เยอะมาก ส่วนเราเดินมาเจอร้านนี้นะคะ
ทุกคนเรามาเจอร้านกาแฟเปิดใหม่โดยบังเอิญนะคะ คือเราเนี่ยมาที่โบสถ์เซนต์ฟรานซิสซาเวียใช่ป่ะแล้วข้างๆ เดินมาไม่ไกลจะมีร้านกาแฟเล็กๆ ซึ่งมันแบบว่าแอบซ่อนอยู่ เจอโดยบังเอิญชื่อว่าร้าน 3345 นะคะ ด้านในน่ารักมากเมื่อกี้เราเข้าไปสั่งมาแล้ว ข้างในเขาเหมือนตกแต่งเป็นธีมแกลเลอรี่ แล้วก็มีแบบแผ่นเพลงเป็นแบบซีดียุคเก่าอะค่ะ สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้เลยแต่ว่าไม่ได้มีที่ให้นั่งนะคะ เป็นแบบว่าซื้อมากินด้านนอกอย่างเดียว อันนี้สั่งมาชื่อว่า One Summer Day ตอนแรกงงมากคืออะไร <laughs> สุดท้ายมันคือกาแฟผสมกับสับปะรดนะคะ แล้วก็โซดา สดชื่นมากเวอร์
Or just because I love my life with you.
มาถึงแล้วค่ะทุกคน ร้านทาร์ตไข่ท่านหล่อโซ ขนมขึ้นชื่อแห่งมาเก๊าที่เราจะต้องมากินถึงที่ให้ได้ แล้วก็มาถึงร้านที่เรารอคอยทุกคนร้านนี้คือร้านทาร์ตไข่เจ้าแรกเจ้าดังของมาเก๊านะคะ ชื่อว่าร้าน Lord Store Bakery ซึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดว่าใครเคยมามาเก๊าเนี่ยจะต้องเห็นว่าทุกคนเขาหิ้วถุงสีเหลืองกันนะคะ ในถุงนั้นจะมีทาร์ตไข่แบบนี้ ซึ่งทาร์ตไข่มาเก๊าเนี่ยเขาเกิดจากการรวมกันของทาร์ตไข่โปรตุเกสนะคะ ร่วมกับทาร์ตไข่อังกฤษ เป็นขนมขึ้นชื่อของมาเก๊าแต่ว่าคนทำนะคะ เจ้าของร้านคนแรกเนี่ยเป็นคนอังกฤษทุกคนแล้วเขาก็มีสาขาแรกเป็นสาขาสร้างชื่อเนี่ยอยู่ที่โคโลอานนี่แหละ ถ้าเกิดเรามาถึงที่โคโลอานนะคะ จะเจอร้านทาร์ตไข่ของ Lord Store เนี่ยทั้งหมด 3 สาขาเลยก็คือสามารถเลือกได้เลยว่าจะทานร้านไหน อันนี้ร้านที่กิ๊กเลือกนะคะ จะเป็นสาขาการ์เด้นนี่เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน นอกจากทาร์ตไข่แล้วเนี่ยที่เราสั่งมาอีกก็จะเป็นพิซซ่านะคะ อันนี้คือพิซซ่า smoked salmon กับ กาแฟกุหลาบบอกเลยว่า rose coffee อันนี้อร่อยมากๆแนะนำเลยละมุนตุ้นแอบกินไปแล้วจะหมดแล้ว <laughs> ไปค่ะ ชิมเลยนะ
ขอรีวิวรสชาติสั้นๆแล้วกันค่ะ อร่อยมาก
แล้วเราก็กลับกันมาที่โซนโคไทยของเราย่านใกล้ที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นค่ะ จะเป็นห้างเดอะเวนิเชียนจะไปteamLab นะคะ ส่วนฝั่งนี้เขาจะเป็นลอนดอนเนอร์ก็คือเป็นห้างที่เขาเปิดใหม่ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นโซนเมืองจำลองค่ะ มีทั้งลอนดอน มีทั้งปารีสเลย เดี๋ยวออกมาจากteamLab แล้วเราจะค่อยมาแบบเที่ยวแสงสียามราตรีย่านนี้กัน แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือteamLab มาเก๊าทุกคนตื่นเต้นมาก เขาเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ห้างเดอะเวเนเชียนมาเก๊านะคะ นี่เราทำการซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้ว ตั๋วเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ใบ 2 ใบอะค่ะจะเป็นส่วนของนิทรรศการปกติ ส่วนอีก 2 ใบเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราซื้อ extra เพิ่ม ซึ่งในนิทรรศการ extra มีอยู่อีเวนต์หนึ่งที่เราแบบอยากจะมามากๆ ก็คืออันที่เขาแบบเป็นก้อนเมฆแล้วมันลอยไปลอยมา คืออันนั้นเป็นอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆ ไปค่ะ แล้วเขาว่ากันว่าteamLab มาเก๊าเนี่ยเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการ ตื่นเต้นเริ่มเลยลุย
นิทรรศการศิลปะแบบ interactive ที่จะทำให้เราได้รับประสบการณ์เหมือนกำลังอยู่ในผลงานศิลปะ ถ่ายทอดความเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปของธรรมชาติที่ทั้งยิ่งใหญ่และงดงาม
ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าผมเป็นใคร
แล้วก็มาถึงห้องต่อไปนะดูดิมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากแค่ชุดก็แบบกินขาดแล้วอะคือห้องต่อไปนะคะเขาจะชื่อว่า Massless Cloud ข้างในอะเขาจะปั่นไปเหมือนกับคล้ายๆกับฟองอะฟอง bubble หรือเป็นโฟมอะซึ่งมันปั่นแบบสูงมากๆปั่นทั้งห้องเลยอะแล้วเขาก็จะเหมือนกับฉายแสงเข้าไปนะคะนี่ costume ใส่แว่นแบบ ใครไม่ลุยไม่รู้เราลุย แต่กล้องอะไม่ลุยแน่ๆ <laughs> กล้องน่าจะไปไม่ได้นะคะ ไปเดี๋ยวไปแล้วจะมาเล่าให้ฟัง พร้อมแล้ว ลุย
สำหรับอีเวนต์แบบ Extra ที่เราซื้อเพิ่มจะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ห้องแรกนี้คือ Maslet Cow งานศิลปะจากฟองสบู่ยักษ์ สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและซ่อมแซมตัวเองอยู่ตลอดเวลา ห้องต่อมาคือ Floating Flower Garden สวนดอกกล้วยไม้ที่ตอบสนองเมื่อเราเข้าใกล้ สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายทางวิวัฒนาการ และการปรับตัวของดอกไม้เหล่านี้
ห้องนี้สวยมากค่ะ คือแบบฟิวชั่นดีมาก อันเนี้ยคือแบบเป็นดอกกล้วยไม้จริงหมดเลย แล้วเขาว่าห้ามเราจับเลยนะคะ แต่ว่าพอเราเดินไปใกล้ๆใช่ปะพวกดอกไม้อะมันจะก็ขยับขึ้นไป เหมือนเราค่อยๆแบบเดินเข้าไปอ่ะ เดินเข้าไปในแบบดงมันอ่ะ
และห้องสุดท้ายคือ NT House เป็นประสบการณ์ดื่มชาในห้องมืด ที่มีเพียงแสงสว่างจากดอกไม้ที่กำลังผลิบานในถ้วยน้ำชาเท่านั้น ซึ่งจะมีชาให้เราเลือกทั้งโฮจิชะและมัทฉะ แนะนำให้สั่งแบบร้อนนะคะ เพราะเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีมมัทฉะ เป็นอะไรที่ทานเข้าคู่กันแล้วอร่อยมากๆค่ะ
ฮัลโหล อยู่ลอนดอน
Hotter than a Sunday in June, a midsummer afternoon, and hottest thing that I'd ever felt. Oh, baby, gonna make my butter melt.
โอ้โห กิ๊กและชอบแสงสีตอนกลางคืนจริงๆ
พี่ก็ชอบตอนที่กิ๊กอยู่ในteamLab อะ
ตอนไหน
ตอนที่กิ๊กจมอยู่ในก้อนเมฆอะ
<laughs> ตอนที่กิ๊กใส่ชุดป้องกันอะนะ
เออ
<laughs>
เนี่ยเดินไม่กี่ก้าวจะถึงบิ๊กเบนแล้วนะ
พี่เจระวังชนบิ๊กเบน ดีมากอะแสงไฟดีมากอะตรงนี้นะคะ ตรงโซนโคไทยอะตอนกลางคืนอะเขาจะแบบประดับไฟที่ตึกเยอะมากๆ ตึกพวกเนี้ยค่ะ ก็คือจำลองแลนด์มาร์คมาจาก 3 ประเทศใหญ่ ๆ เลย ก็คือจะมีหอไอเฟลนะคะ จากฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็นาฬิกาบิ๊กเบนนะคะ จากอังกฤษแล้วก็จะมีเวนิสจากอิตาลีที่เราไปดูteamLab กันมา อลังการมาก คือถ้าเกิดใครมาแล้วหาที่เที่ยวตอนกลางคืนแบบมาถ่ายรูปมาแบบเดินเล่นชิลๆที่เนี่ยคือแบบสามารถมา take time ได้เลย แล้วก็เขาจะมีโชว์เปิดไฟบนตึกด้วย
นี่ไงเขาเปิดไฟพอดี
สามารถมาดูได้ เฮ้ย สวย นั่นแหละชิลมาก ข้างในเป็นห้างก็ใครสายช้อปปิ้งก็ช้อปปิ้งได้
เรื่องราวการพบกันของวัฒนธรรมตะวันตกและตะวันออก คือเสน่ห์ที่ทำให้เมืองเล็กๆ แห่งนี้เต็มไปด้วยสีสัน ทั้งจากอาคาร บ้านเรือน หรือแม้แต่ผู้คน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ และถ้าใครกำลังหาไมค์ shotgun ขนาดเล็กกระทัดรัด เพื่อพกไปเที่ยวอยู่แล้วก็ ไมค์ Sony ECM M1 บอกเลยว่าสะดวกทั้งการพกพาและใช้งานเลยค่ะ แล้วยิ่งถ้าใครใช้กล้อง Sony อยู่แล้ว ก็บอกลาสายรุงรังทั้งหมดไปได้เลย มีฟังก์ชัน Low Cut Noise Cut Built In มาให้ด้วย ไม่ต้องกังวลเสียงรอบข้างมารบกวน แล้วยังสามารถเลือกปรับทิศทางการรับเสียงได้มากถึง 8 แบบ ไปเที่ยวด้วยกันที่ไหน ก็เก็บเสียงได้ชัด ครบทุกสถานการณ์แน่นอน
Baby gonna make my butter melt.
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ